ใครคือต้นแบบของคุณ คุณต้องการทำอาชีพไหน ต้องการเป็นคนแบบไหน แล้วคุณมีใครเป็นต้นแบบของคุณ มนุษย์ทุกคนต้องมีต้นแบบ เพราะการเลียนแบบนั้นคือการที่เรียนรู้ที่ดีที่สุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการสอน ถ้าการสอนดีที่สุด เราคงเข้าโรงเรียนและเราคงประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่สิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้นเรียนรู้ได้คือการเลียนแบบ แล้วคุณมีใครเป็นต้นแบบของคุณบ้าง โค้ชอุ้มชอบการเป็นนักพูด แล้วโค้ชอุ้มเห็นคนคนหนึ่งที่โค้ชอุ้มรู้สึกว่าก่อนจะเป็นนักพูดต้องมีรอยยิ้มที่ดี เมื่ออดีตค่ะ ตอนนั้นปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกเป็นนางงาม แล้วโค้ชอุ้มได้ไปดูปุ๋ยที่เป็นนางงามแล้วรู้สึกประทับใจคุณปุ๋ยนาคหิรัญกนกมากๆ พรทิพย์นาคหิรัญกนกเนื่องจากว่าคุณปุ๋ยเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์ มีความรู้สึกว่ายิ้มแล้วให้ความจริงใจกับทุกคนมากเลย ก่อนที่โค้ชอุ้มจะรู้จักในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ กับคนรอบข้าง สิ่งหนึ่งที่โค้ชอุ้มประทับใจในการที่เรายังไม่ได้พูดคือการยิ้ม เห็นปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกเขาได้ยิ้ม วันที่เขาขึ้นเวที แล้วเขายิ้มให้ผู้คน แล้วโค้ชอุ้มได้เห็นกับตา โค้ชอุ้มเองรู้สึกเลยว่า ยิ้มแบบคุณปุ๋ยนี่แหละ เป็นยิ้มอย่างจริงใจ เป็นยิ้มแล้วทุกคนรู้สึกมีความสุขเข้ามาในใจ รู้สึกเป็นยิ้มที่จริงใจ เป็นยิ้มที่ให้ความสุข และวันนั้นค่ะ รอยยิ้มของคุณปุ๋ยก็ประทับตราตรึงในหัวใจโค้ชอุ้ม โค้ชอุ้มเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะยิ้มให้ใครสักครั้งหนึ่ง เราจะยิ้มจากหัวใจ ยิ้มด้วยความจริงใจ ยิ้มด้วยการที่ไม่ต้องบอกว่าอะไรดีไม่ดี แล้วรอยยิ้มนี้ก็ทำให้โค้ชอุ้มมีความประทับใจ และวันหนึ่งค่ะ ก็ได้มีคนทักโค้ชอุ้มว่า โค้ชอุ้มเป็นคนที่ยิ้มแล้วทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกประทับใจ รู้สึกทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ชิด นี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ได้เรียนรู้ว่า การที่เราจะเรียนรู้หรือเรามีต้นแบบเป็นใคร เราก็จะรู้สึกว่าเรายิ้มเหมือนคนคนนั้น ดังนั้นถ้าเราต้องการจะทำธุรกิจเป็นนักพูดเป็นนักดนตรี หรือจะทำอาชีพใดๆ หรือใช้ชีวิตแบบไหน ตอนนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกแบบอย่างโดยการเขาทำอย่างไร เราทำแบบนั้นตามเขา แล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนเขา และมากไปกว่านั้นเมื่อตามรูปแบบภายนอกแล้วภายในเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง